วันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะมาสอนวิธีการสร้าง wallpaper แบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบหน้าจอโทรศัพท์ของแพรเลยนะคะ จงสร้างรากฐานที่มั่นคง จงเป็นความผาสุกแก่ผู้อยู่ใกล้ จงเป็นร่มไม้ใหญ่ให้กับครอบครัวนะคะ ให้ครอบครัว แพรสร้างยังไงนะคะ อันนี้เเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็ไปที่แอปนี้ค่ะ Canva นะคะ Canva นะคะ เข้าไปที่แอปนี้เลยค่ะ โอเค อ้าว อันนี้เป็นทางลัดเหรอ <laughs> ปกตินะคะ ถ้าปกติจริงๆนะ มันจะขึ้นเป็นหน้านี้แหละ เนี่ย จะขึ้นเป็นหน้า อ่า พอโหลดแอปนะคะ ก็จะได้เป็นหน้านี้มานะคะ งานออกแบบล่าสุดนะคะ ถ้าใครสงสัยเนี่ยก็เป็นงานออกแบบของแพรเองนะคะ อ่า แล้วทีนี้ก็จะมีหลายๆตัวให้เราเลือกใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลื่อนไปค่ะ ตรง wallpaper โทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็มีเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวเลื่อนตัวเองก่อน เลื่อนตัวเองก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มีแบบให้ทุกคนได้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าณที่นี้แพรจะมาสร้างเองนะ แพรจะชอบอะไรที่แบบว่า เออ ตัวเองออกแบบดีกว่า แต่ว่าบางทีไอเดียคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะคะ ดีมากๆเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าไอเดียคนอื่นไม่ดีนะ แต่ว่าเราชอบออกแบบเองนะคะ พอเราได้เป็นหน้านี้มาปั๊บใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นขนาดหน้าจอของ wallpaper โทรศัพท์นะคะ ของหน้าจอพื้นหลังของโทรศัพท์เราพอดีเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปแตะที่ภาพนะคะ ก็เข้าไปที่แทนที่นะคะ แทนที่นะที่นี้นะคะ แพรจะทำภาพพื้นหลังนะ แพรจะทำเป็นภาพพื้นหลังนะคะ แพรก็เลือกจากภาพถ่าย ทีเนี้ยถ้าทุกคนอยากได้ภาพเป็นแบบสไตล์ไหน เป็นภูเขา เป็นวิว เป็นทะเลอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปตรงนี้ได้นะคะ สำหรับตัวแพร แพรจะเอาต้นไม้นะคะ แพรชอบความสว่างไสวเหมือนข้อความที่แพรได้โพสต์ไป ตรงนี้ค่ะก็จะมีต้นไม้สวยๆให้เราเลือกมากมายเห็นไหมคะ พอได้ต้นไม้แบบนี้แล้วค่ะ อ่า ตรงคำว่าโปรเห็นไหมคะ ถ้าเป็นโปรเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องแบบเสียค่าบริการนะคะ จ่าย จ่ายตังเขานะคะ ก็คือไม่ฟรีนะคะ เราก็เลือกต้นไม้ที่เราอยากจะได้ค่ะ อย่างต้นนี้ อ่า อันนี้ก็แสงสว่างสวยนะคะทุกคน แต่ว่าแพรจะขอเลือกเป็นตามแบบเนาะ อ่าตามแบบที่แพรได้เลือกไว้อยู่ไหนล่ะอ่าเป็นต้นนี้นะคะ พอได้แบบนี้มาปั๊บแล้วค่ะเราได้ต้นไม้ที่เราแบบต้องการแล้วอ่าหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปแตะที่เครื่องหมายบวกนะคะไปที่องค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบแพรก็อยากจะเป็นรูปทองเนาะเป็นพื้นหลังนะคะแพรก็ นี่ไปพิมพ์คำนี้นะคะ การค้นหาของแพรแบบง่ายมากเลยทุกคน ไม่อะไรมากอะ เนี่ยนะคะ จืด นี่ถ้าเกิดว่ามันบดบังนะคะทุกคนสามารถเลื่อนเลื่อนตรงแถบด้านล่างเนี่ยค่ะ แถบด้านล่างแล้วก็ไปที่โปร่งใส นะคะการที่เราเลือกโปร่งใสนี่หมายถึงว่าเราจะสามารถปรับ อ่า ปรับตรงนี้ได้เห็นไหมคะมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นเห็นไหม ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะคะอันนี้ไม่ไม่ได้โฟกัส ไม่ได้ ไม่ได้ห้าม <laughs> ทุกคนก็เลือกได้ตามใจฉันนะคะ หลังจากนั้นค่ะเวลาที่แพรจะต้องการใส่ข้อความใช่ไหม ต้องการใส่ข้อความนะคะแพรก็ไปที่แถบด้านล่างกดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมค่ะ ก็ไปที่ข้อความนะคะเราจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้นะคะตามใจเราเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นมันเป็นรูปแบบเอามาให้แล้วเราก็แค่ไปเปลี่ยนคำเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็นหัวข้อเพิ่มหัวข้อเรื่องหัวข้อย่อยแบบนี้ก็ได้สำหรับตัวหนังสือนะคะทุกคนก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เวลาที่เราเข้าไปแก้ไขเนาะ อ่ะแพรเลือกเป็นขนาดกลางแล้วกันค่ะ เดี๋ยวขยับตัวเองไปอยู่ที่อื่นก่อน <laughs> นะคะขยับตัวเองก่อน อ่าหลังจากนั้นนะคะก็แก้ไขได้เลยนะคะเราสามารถไปเลือกฟอนต์ได้ตามใจเราเลยนะแล้วก็ฟอนต์ก็มีเยอะด้วยทุกคนมีเยอะมากๆเลยค่ะ จงสร้าง <laughs> ทุกคนแบบพิมพ์ไม่ถนัดเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แพรจะพิมพ์ใหม่ อ่ะจงสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับเมื่อกี้นะคะแพรก็ ก็ทำตัวอักษรใหญ่แล้วก็อักษรเล็กเนาะ อันนี้เราได้มาแล้วคำว่าจงสร้างนะคะคำว่าจงสร้างเนี่ยเราไปเลือกฟอนต์ได้เลย ปั๊บ แพรชอบตัวเอียงนะคะการเลือกตัวเอียงเนี่ยก็ไปที่รูปแบบนะคะแล้วก็ไปที่ตัวนี้ โอเค หลังจากนั้นค่ะเราก็ ไปที่ทำสำเนาอีกครั้ง การทำสำเนาเนี่ยหมายถึงว่า เราทำสำเนาสิ่งที่เราสร้างไปเมื่อกี้เพิ่มนะคะเดี๋ยวขยายก่อนมองไม่เห็น รากฐาน ทีนี้ค่ะคำว่ารากฐานแพรจะเอาตัวใหญ่ขึ้นแพรสามารถขยับแบบนี้ได้เลยหรือว่าเราสามารถเข้าไปที่แถบด้านล่างนะคะแล้วก็ไปที่ขนาดของฟอนต์ได้เลยนะคะ ดื้อๆจงสร้างรากฐานเนี่ยค่ะถ้ามันขยับ ขยับยากๆหน่อยแล้วก็สามารถ ขยับเข้าไปอีกแบบนี้นะคะ นี่จงสร้างรากฐานทีนี้ค่ะแพรอยากเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ แล้ววิธีการเลือกสีตัวอักษรทุกคน เราเข้าไปในนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันเป็นโทนในภาพของเราเนี่ยเข้าไปในนี้แล้วก็เลือกค่ะ ตรงศอกเส้นขอบๆนะคะก็จะเป็นสีที่เราได้เลือกสังเกตเห็นไหมคะ สีที่เราเลือกเนี่ยก็จะอยู่ตรงเส้นขอบนะคะ เห็นไหม ดู สวยไหมอ่ะหรือว่าไม่มีไม่มีก็ อันนี้เหมือนในภาพเลยค่ะ โอเคถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลือกเอง นี่นะคะแล้วก็ปรับขนาดฟอนต์ ใหญ่ไปไหม ก็พอดีเนาะ ทุกคนอย่าตกใจหน้าแพรนะเพราะว่าแพรมองไม่เห็นนะคะ แพรก็ต้องขยับเข้ามาแบบนี้แพรสายตาสั้น อ๋อแพรสายตาแบบเนรมิตอะไรได้แบบชัดเจนมาก จงสร้างรากฐานที่มั่นคงค่ะ อ่ะไม่ใช่ละ แล้วก็ไปทำสำเนาอีกรอบค่ะ ขยับตื้อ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  เหนื่อยใจมากเลยอ่ะมันไม่ไป ที่มั่นคง จงสร้างรากฐาน ที่มั่นคง รู้สึกได้เลยว่ามันไม่กลึงใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขยับอีกก่อนนะคะ รากฐานที่มั่นคง จงเป็นความผาสุกแก่ผู้อยู่ใกล้จงเป็นความผาสุก ทำสำเนาเย่ๆ จงเป็นความ แล้วก็ไปตรงนี้ก็ทำสำเนาเพิ่มนะคะ เนี่ยพอเราเริ่มแล้วนะคะ พอเราเริ่มได้แล้ว เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ ผาสุกอ่า ขยับลงมาอีก นะคะ ทำสำเนา ทุกคนพอเข้าใจอยู่เนาะ เดี๋ยวแพรจะ <coughs> แก่ผู้อยู่ใกล้ นี่ไง นี่ไง เราใกล้มากเกินไปแล้วนะ เพราะว่าเอ่อเรามองไม่ค่อยเห็นนะคะ จงเป็นร่มไม้ใหญ่ให้กับครอบครัว แล้วก็ไปที่สำเนาค่ะ จงเป็นร่มไม้ใหญ่ จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ จะเสร็จแล้วค่ะ ปวดแขนอะ <laughs> ไม่เหมือนไลฟ์เนาะทุกคนว่าไหม เวลาเรามาพิมพ์อะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกแบบว่าเออมันต่างกันกับไลฟ์สดมากนะคะ แล้วก็สามารถขยับตรงนี้ได้ สามารถลดขนาดลงได้นะจ๊ะ โอเค ตัวหนังสือ แปดสิบเก้า แปดสิบเจ็ด ตัวหนังสือ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด อันนี้ก็ แปดสิบเจ็ด เหมือนกัน ย่นปะนะคะ นี่ไง เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย มันได้อยู่นะ แปลว่าเนาะ ทุกคนว่าไหม เอาขึ้นไปดีกว่า อุ้ย อันนี้สวยกว่า นี่นะคะ ชอบชอบจังอ่านแล้วได้พลัง นะคะ เราก็จะดูแลครอบครัวของเราให้ดีนะคะ นี่ไงเสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมง่ายไหมง่ายนิดเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดบันทึกได้เลย นี่ก็เป็นรูปภาพที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เตรียมงานออกแบบภาพนะคะ ก็จะถูก ไปบันทึกที่อัลบั้มภาพของเรานะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนแบบไม่ชอบต้นไม้ต้นนี้หรือว่าถ้าอยากเปลี่ยนวอลใหม่นะคะ เข้าไปเลยแทนที่นะคะ แทนที่แล้วก็ไปที่ภาพถ่ายเหมือนเดิมค่ะ อยากได้ต้นไหนเนี่ยก็สวยนะ ก็สวยอยู่นะจ๊ะ แล้วแต่แล้วก็เราก็ไปกดบันทึกนะคะ เราเลือกบ่อยๆเยอะๆแบบนี้แหละ อันเนี้ยแล้วก็ไปกดบันทึก นะคะ พออยากได้ก็ไปกดบันทึกได้เลย เหมือนกับว่าเราสร้างครั้งเดียวแล้วก็ได้เยอะๆอะ <laughs> ไม่ต้องเปลืองเวลานะคะทุกคน โอเคค่ะ เท่านี้แหละค่ะ เป็นการสร้างวอลเปเปอร์ให้กับโทรศัพท์ แล้วทั้งนี้นะคะ ทุกคนแพรอยากจะบอกว่ามันเยอะมากเลยนะ ถ้าใครแบบอยาก เพิ่มพลังอย่างเงี้ยให้กับตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นคติคำคมที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย แต่ว่าขอขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะคำคมที่ใช้เนี่ยขอให้เป็นเชิงสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แนวสร้างแรงบันดาลใจ อย่าเป็นคำคมที่อ่านแล้วเหนื่อยนะ แล้วก็อ่านแล้วพลังหดอย่างเงี้ยไม่ไม่สมควรนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสะกดจิตตัวเองนึกออกไหมเวลาที่เราเห็นข้อความเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่าเวลาที่เราอ่านเราอ่านมันซ้ำๆเราเห็นมันซ้ำๆเนี่ยมันหมายถึงการที่เราพูดกับตัวเอง เราสะกดจิตตัวเองนะคะ การสะกดจิตหมายถึงว่า เหตุการณ์เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นอ่า เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอู้ <laughs> โอเคค่ะ เห็นไหมคะ มีเยอะแยะมากเลย ถ้าไม่ชอบสไตล์แบบที่แพรทำเมื่อกี้ ทุกคนสามารถไปดูไอเดียในนี้ได้นะคะ ไอเดียเยอะมาก แล้วก็ถ้าเป็นภาพภาพด้านหลังเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ สามารถไปเลือกดูได้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ มาสอนการทำวอลเปเปอร์เนาะ เห็นไหมการออกแบบล่าสุดเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เยอะแยะมากเลยนะคะ ที่แพรออกแบบไว้ เท่านี้ละค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง โอเค นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไปลองกันทำดู ไปทำ ไปลองทำดูกันนะคะ <laughs> โอเค ไลน์นี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ